ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ รักเสมือนญาติ รักแผ่นพื้นดิน รักในหากิน พระเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงานทำ
อ้าววันนี้มาบ่อยแล้วเนาะ พัฒนากรประจำตำบลค่ะนงเยาว์ทองหมอเนาะวันนี้เอ่อมีโครงการมาลงเนาะหมู่บ้านเรา ในโครงการสัมมนาเรียนรู้วิถีเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เพราะว่ามันขับเคลื่อนมาจากโครงการโคกหนองนาโมเดลนะคะ เอ่อมีใครรู้จักไหมคะโคกหนองนาโมเดล อันนี้เป็นโครงการใหม่ล่าสุดของกรมการพัฒนาชุมชน ซึ่งหมู่บ้านเราอะค่ะ มี บุคคลที่เป็นต้นแบบก็คือแกจะทำโคกหนองนาโมเดลเป็นต้นแบบของหมู่บ้านเรา คุณพ่อคำกองคุมสุขค่ะ อันแนะนำตัวให้ให้บ้านเพิ่นหูจักเนี่ยค่ะ เอาหูจักเพิ่นอยู่เนาะค่ะ อ่าแกก็ไปอบรมมาอยู่อยู่อุบลกี่วันพ่อ แจ้งเมื่อ
ห้าวันสี่คืน
โหเขาไปขางฝุ่นอันพักโรงแรมหาดาววะ
โอ้ยโรงแรมของแอร์ยังเกิด
วนเล่าไปแล้วเล่าว่าอยากมาเลยถ้าเที่ยวก็ไปของหวยพระพัดหนีคนละเกตคนละเกตอ่าค่ะ วันนี้เนาะก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มาพร้อมทีมงานก็เป็นลูกหลานเนี่ยค่ะ เป็นน้องๆนักพัฒนาตำบลต้นแบบของอำเภอภูสิงห์ซึ่งตำบลเราก็มีสองท่าน ก็คือน้องโต้งกับเออพี่มาลัยแล้วก็ตำบล ตำบลเรามีสามสิเพราะว่า สอบเก่ง ก็เลยได้ อันนี้ไม่มีการใช้เส้นสายนะคะ เพราะว่าผมเป็นคนคัดเองเนาะคัดเองกับหัวหน้า ก็มีคะแนนสอบสัมภาษณ์ แล้วก็มี มีคะแนนหลายส่วนประกอบกัน อ้าวน้องๆนพตเสร็จยังคะ เสียมาแนะนำตัวนี่ เรียกหรอบอกเอาผู้ใดเลี้ยวกวนมากี่กวน เออจะให้น้องๆมาแนะนำตัวนะคะ
ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน
อุบลราชธานีนะครับห้ามื้อสี่คืนก็ได้รับความรู้มาหลาย ก็มาอยากแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องเฮานี่ พึ่งพาตัวเองนะครับ อันดับแรก การนับจากคนละครับตะไคร้ผักอีตูโหระพา ข่า อะไรอย่างที่เขากินเป็นประจำวัน คือเป็นอาหารหลัก เป็นสมุนไพร ก็บ่อยากให้ไปหา เก็บน้ำปลาน้ำดงตัวที่ก็ได้นะครับ อยากให้ปลูกกินเอง ประเภทปลาไก่เป็ด พริกมะเขือเขาเขาปลูกกินเองได้ก็พึ่งพาอาศัยตัวเองเนาะครับเนาะ เพราะว่าไปหอดผมก็ไปได้เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ มันได้เก่าพัน ปลา
สามสิบสามสิบสามสิบ สิบคือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่พ่อหลวง จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุล พอเพียง ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไรนา
แล้วก็นักพัฒนาตำบลต้นแบบ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านโอปังโกนะคะ แล้วก็ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ช่วยทุกคนนะคะ ที่ให้ความร่วมมือกับสำนักงานพัฒนาชุมชนเป็นอย่างดี ก็หวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากท่านในครั้งหน้าและโอกาสต่อๆไปนะคะ เราก็จะมาดำเนินการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดิน